คุณผู้ชมคะจากโครงการ SML ที่รัฐบาลอนุมัติงบประมาณในปี 2555 นะคะทำให้หลายหมู่บ้านทั่วประเทศได้รับการพัฒนาด้วยการบริหารจัดการโดยคนในชุมชนเองค่ะ อย่างเช่นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะในอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ชาวบ้านที่นี่นะคะเขาได้นำเงินจากโครงการไปใช้ประโยชน์ส่วนรวมนะคะ จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
Check one two สวัสดีครับ
เสียงตามสายเครื่องเสียงและลำโพงของหมู่บ้านผาเจาะหมู่ที่ 2 ตำบลเทพคีรี อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพู ที่หมู่บ้านได้เงินจากงบประมาณโครงการ SML เมื่อครั้งรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อนุมัติวงเงินงบประมาณให้ตามขนาดของชุมชน นำไปพัฒนาชุมชนของตนเอง ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้นำไปจัดซื้อเครื่องเสียงและอุปกรณ์ไว้ใช้งานประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของหมู่บ้าน รถอีแตนที่ชาวบ้านใช้ในการขนส่งสินค้าการเกษตร และขนส่งสิ่งของชาวบ้าน เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านร่วมคิดจัดซื้อเพิ่มอีก ตามวงเงินที่ได้มา 200,000 บาทตามขนาดหมู่บ้านไซส์ S
เราไปซื้อรถอีแตนค่ะรถอีแตนแล้วก็ เครื่องเสียงเครื่องขยายเสียง
ทำไมเราถึงเลือกใช้เลือกซื้อสองอย่างนี้
เพราะว่าเกษตรกรของเราเกษตรกรที่เนี่ยเยอะต้องการขนข้าวขนอ้อยแล้วก็เวลาย้ายเต็นท์ใช้งานตามหมู่บ้านนะคะก็เอารถอีแตนใช้งาน ค่ะแล้วก็เครื่องเสียงก็จำเป็นในหมู่บ้านที่จะประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้รับรู้เรื่องข่าวสารต่างๆ ที่เราได้ประชุมมาค่ะ
โครงการ SML มุ่งเน้นให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง โดยให้ชุมชนเสนอโครงการบริหารจัดการงบประมาณเอง ซึ่งงบประมาณจะถูกส่งตรงถึงกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง เพื่อให้หมู่บ้านสามารถนำไปใช้งานในการแก้ไขปัญหา และการพัฒนาความต้องการของชุมชน ในปี 2568 รัฐบาลตอกย้ำความสำเร็จของโครงการอีกครั้ง อนุมัติวงเงินสนับสนุนโครงการ SML ส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชน มุ่งเน้นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการบริหารจัดการงบประมาณโดยชุมชน ครอบคลุมกองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศกว่า 79,610 แห่ง เพื่อพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน
ดีที่ได้ช่วยเหลือที่คนเขาไม่มี คืออย่างเป็นต้นแบบว่าไอ้รถอีแตนใช่ไหมคนที่ไม่มีใช้เขาก็มาหยิบยืมกันได้แบบเครื่องเสียงอย่างเงี้ยคนที่มีงานแต่งงานศพงานอะไรอย่างเงี้ยที่ยากจนจริงๆแล้วก็เอาไปช่วยเขาได้ไม่ต้องไปหยิบยืมชาวบ้านทางอื่นเขาออกมาช่วยกันได้ประมาณนี้ ค่ะ
ถ้ารัฐบาลมีมาให้อีกดีไหมอีกสักก้อนหนึ่งเราจะ
ก็ดีนะคะ ก็จะทำแบบนี้ที่มันทรุดเสียไปแล้วที่มันประโยชน์เอามาซ่อมแซมแบบรถอีแตนอย่างนี้ตอนนี้ก็ยังไม่มีงบประมาณที่จะมาซ่อมใช่ไหมชาวบ้านก็ไม่มีซ่อมอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาซ่อม
กินก่อนเลยเราหิวข้าว
ความหวังของหมู่บ้านที่จะได้รับสวัสดิการดีๆที่กำลังดำเนินการในปีนี้ตอกย้ำความเชื่อมั่นในตัวประชาชนที่ได้มีอิสระในการบริหารจัดการงบประมาณมีเป้าหมายคือให้ชุมชนมีกองทุนหมุนเวียนก่อให้เกิดรายได้สร้างอาชีพสร้างความมั่นคงภายใต้การบริหารจัดการของประชาชนอย่างแท้จริง ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพทีมข่าว NBT KHONKAEN รายงาน